สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงก็ปิดสงกรานต์แล้วเนาะครับเนาะ ว่าสิเดินทางกลับภูมิลำเนาครับ ไปกลับอีสานบ้านเฮาพุ่นละเนาะครับ เป็นอยู่โคราชบ้านเองเด้อครับ อยู่ปะไทยครับ นี่ครับ แนวฝากผู้เฒ่ามื้อนี้ ได้ปลาหมึก ได้กุ้ง ได้บิ๊กไบค์ไปให้ <laughs> เฒ่าแม่คันหนึ่งครับ นี่ครับ แต่จะไปครับ นี่จอมขวัญ ได้นี่ลูกชาย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นี่ท่านแบงค์ครับ เชฟแบงค์ครับ คนที่ไปดักกุ้งให้พี่น้องเบิ่งครับ ยืนใกล้ๆ หน่อย นี่ครับ โอ้ ไก่ก็ฝากคนไว้ครับ ไก่
เบิดเลยบ่
ฮะ
ฝากไว้เบิดเลย
ฝากไว้เบิดเลย เออ น้องขวัญลืมของบ่ ฮะ คิดดู ติ๊กตอก ติ๊กตอก รถ
ปืน
ปืนเอายัง เอาปืนไปทำไม แต่เขาก็จับ <laughs> ลูกสาวก็ เพิ่นอยากไปหาแม่ไม้ครับ แม่ไม้เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยพุ่น นี่ขึ้น แม่นบ่ แม่นผู้ใดเลี้ยงอีหล่ามาแต่น้อย
แม่ไม้
เพิ่นครับ เพิ่นสิไปหาแม่ไม้เพิ่น
แบงค์
แม่เด้ล่ะ นะครับ เดินทางตอนนี้ก็ 7 โมง ประมาณ 7 โมงครึ่งก็สิออกเดินทางแล้วครับ
7 โมง 13 เอง
โอ้ บ้านเฮาฮ้อนบ่เนาะ บ้านเฮานี่
ยังบ่เคิ่งเลย
บ่
13 เอง
13 เองเหรอ ดีใจไหม ดีใจไหม อยากได้กลับบ้าน
ดีใจ
นะครับ ก็บ่ได้หยังไปฝากเพิ่นหลายหรอกครับ เพราะว่ามัน โอ้ ผู้เฒ่ากินหยังก็บ่ค่อยได้ดอก บ่ค่อยสบาย
หนูไง
นี่ไอ้อ้วนนี่มันสิกินหลายนี่
เอาไปฝากหนูก็ได้
ในบ้านกำลังจัดการยุงอยู่ครับ นนท์ นนท์ ไอ้ฝากไก่เลยเด้อ เกียร์แล้ว เกียร์แล้ว ฮะ ไหนเอาแจรถมาให้นะนนท์หน่อย
อยู่หน้าต่างนะนนท์ หน้าต่างฝั่งทางเข้าขวามือน่ะ
นี่ก็ไปสี่คนครับ เออ ไม่พอกิน
ข้างในเลย ข้างในเลย นี่บ้านคุณอะ
นะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์รถให้เบิ่งเลยครับ ว่าเทศกาลสงกรานต์บ้านเฮาสิเป็นจั่งใด ผมว่า โอ้ 7 โมงกว่านี่ผมว่าแอดแน่นอนว่า เฮ้ย บ่กลับบ่บ้านอ่ะ ฮะ บ่กลับบ่ ฮะ บ่คิดฮอดต้มเป็ด บ่คิดฮอดเหล้าขาวบ่ ฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อเลี้ยงด้วยนะครับ สวัสดีครับ